อุ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ยินแต่เสียงเด้อพี่น้องเห็นหน้าเป็นๆพร้อมเด้อพี่น้องครับก่อนอื่นก็แนะนำเจ้าของอย่างเป็นทางการจักหน่อยก่อนเด้อครับ เอาเอาเอาตามทะเบียนบ้านเลยเนาะพี่น้อง คือนายไพศาลประภาเมืองเด้อพี่น้อง หรือว่าซื้อเหล่นซื้อสนครับ แต่ว่าคันผู้เฒ่าน้ำบ้านเพิ่นก็เอิ้น พี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นเอิ้นอ้ายสนอยู่ครับ เป็นเจ้าของช่อง ยูทูป สองช่องครับช่องหม่องนี่อีสานกับช่อง ควายไทยไล่ทุ่ง กับเพจหม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งไม่กะ ทางใดก็ขอฝากนี่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยกันนะครับ มื้อนี้ก็มาทำงานอยู่กลางป่าอ้อยครับ มีแนวสิมาโชว์พี่น้องครับ ได้แนวโชว์ไหมได้ขวัญกำลังใจจาก ยูทูป มาก็เลยสิเอามาอวดพี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งคือเก่าแล้วครับ เพราะหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องฮ้อนแดดเดี๋ยวใส่หมวกจักหน่อยก่อนครับฮ้อนหลาย เนี่ยเอาใส่หมวกแล้ว ขออนุญาตใส่แว่นตาพร้อมเด้อพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันที่สิบสองมีนาครับ ไทยตอนห้าโมงใกล้ที่เที่ยงเนี่ยพี่น้อง แดดก็ฮ้อนครับตัดอ้อยเอาไปเหี่ยออกเสียเปียกเบิด นี่ครับได้ของมาครับนี่เป็น รางวัลจาก ยูทูบ ครับเนี่ย ทำ ยูทูบ มาสามปีได้รางวัลก็เลยสิเอาไม้พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งคือกันครับเพราะว่า ท่านผู้ชมผมเป็นผู้สนับสนุนเนาะครับให้กำลังใจมาจนว่าได้ ได้รางวัลชิ้นนี้มาเนี่ยครับ เดี๋ยวสิมาแกะสู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแบบคร่าวๆเด้อพี่น้องแบบบ่รีวิวแท้บันไดหรอกครับนี่ แผ่นแรกนี่ก็สิเป็น ใบน้ำบัตรใบรับประกันกับใบเนี่ยครับใบ เพิ่นคล้ายๆใบประกาศนียบัตรเนาะพี่น้องจาก ยูทูบ ครับเนี่ย จาก จาก ซี อี โอ ยูทูบ จากอเมริกาครับอย่างซูซานอหย่างจากอย่างเนี่ยพี่น้องผมอ่านบ่ออก บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับนี่คือรางวัลครับเป็นโล่พี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวแกะก่อน นี่ครับเป็นโล่ครับโล่เงินว่าแม่นโล่ตัดอ้อยเด้อพี่น้องโล่เงินจาก ยูทูบ เด้ครับเนี่ย ก่อนสิได้โล่เงินมานี่ครับนี่หม่องนี่อีสานมีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสนคนเด้พี่น้องเขาสิได้โล่เงินครับ แต่ว่าสำหรับผู้มีชื่อเสียงเพิ่นก็บ่แม่นเลี้ยงแปลกหรอกครับแสนคนจิบจิบเขาเดียวครับแต่ว่า ขันคนงานตัดอ้อยจังผมนี่แสนคนผมก็ถือว่าหลายแล้วเด้พี่น้องส่วนสิได้มาเนี่ย นี่ก็เป็นโอกาสดีกับไม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งคือเก่าแล้วครับเนี่ย เป็นโล่เงินครับเป็น รางวัลจาก ยูทูบ ได้แต่โล่เด้อพี่น้องบ่ได้เงินเด้ครับนี่ หนึ่งแสนซับก็คือหนึ่งแสนผู้ติดตามสิได้โล่เงิน แต่ว่าคันล้านซับก็สิเป็นโล่ทองเนาะพี่น้อง คันสิบล้านจังซี่ก็สิเป็นโล่ โล่เพชรโล่อีหยังเพิ่นล่ะครับ แต่ว่าคันพี่น้องสนับสนุนดีๆก็มีโอกาสสิได้จับโล่ทองน้ำเพิ่นคือกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คอยอยู่น้ำกันไปโดนๆเด้อพี่น้องครับท่านผู้ชมของหม่องนี่ อีสานก็ได้ นี่ครับให้เบิ้งรูปลักษณะนี่เด้อครับนี่ ก็เป็นคล้ายๆอลูมิเนียมเป็นกระจกครับสวยงามอยู่ครับนี่ เบิ้งแล้วก็บ่มีราคาบ่มีมูลค่าดอกพี่น้องแต่ว่าส่วนที่ได้มาก็สามปีพอครับเนี่ยส่วนที่ได้แผ่นเดียวเนี่ยพี่น้อง พวกง่ายๆก็คือปริญญาตัดอ้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ทำ ยูทูป นี่ก็ได้ สายป่าสายดอยครับได้จับน้ำเพิ่นก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ พี่น้องท่านใดกำลังสิหัดเฮ็ดหรือว่าอยากเฮ็ดก็ลองศึกษาเบิ่งเด้อครับเด้อ เข้าไปใน ยูทูป ครับมีอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นสอนอยู่ครับเกี่ยวกับการทำ ยูทูป อ่ะ ท่านผู้ใดมีความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันกา คอมเมนต์เข้ามาครับหรือว่าติดต่อโดยตรงที่ เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ เฟซบุ๊ก เส้นทางสายเลาะเด้อพี่น้องเด้อยินดีรับพี่น้องครับทุกคนครับ แต่ว่าก็แนะนำมานี่ครับจากท่านผู้ชมหม่องนี่ อีสานเนี่ยครับสกิดบอกจากน้อยเนี่ยก็ได้ครับ ค่อยสิได้รับง่ายแน่นอนพี่น้องเพราะว่ามิจฉาชีพเพิ่นก็หลาย เอาเอาไว้ก่อนพี่น้องครับนี่ เนี่ยครับเนี่ยครับถ่ายบรรยากาศนี่ครับสตูดิโอกลางป่าอ้อยเลยพี่น้องมาตัดอ้อยสดๆโอ้ตัดอ้อยไฟใหม่พี่น้องมือเนี่ย ตัดอ้อยไฟใหม่ก็เป็นหม่องทำงานพร้อมหม่องสตูดิโอไทยทำยูทูบพร้อมเด้พี่น้องครับนี่ แดดก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยเว้าพาแดดก็ฮ้อนหลายพี่น้องบ่เคยเอาเจ้าของออกจากเที่ยมันก็เป็นตื้นๆกล้องคือกันเด้ครับนี่ก็ได้ เบิ่งบรรยากาศในไปแต่ว่า เพิ่นตัดอ้อยไปแต่ว่าบ่มีตากล้องแม้พี่น้องมัดใส่ง่าผักกฐินไว้ครับเนี่ยก็ได้ได้เห็นหน้าเห็นตากันมันบ่มีคนหมุนให้เนาะ อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆอยู่แต่ว่าบ่มีคนหมุนให้ครับนี่ นี่ครับพูนไปทั้งพูนครับนี่ คนผู้ทั้งหลังเนี่ยเมื่อนี้ก็มาตัดอ้อย ของเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นครับไล่พรจันทึกนี่ครับของท่านรองวาสนาเนี่ยครับเสียเขียวๆเนี่ย กับคุณนายอำคาพรจันทึกเดี๋ยวเมื่อแลงจะไปขอเครื่องดื่มก่อนค่าโปรโมทเนี่ย นี่ก็มีคนงานทีมงานหลายๆเป็นสิบเป็นสาวแล้วพี่น้องนี่ นี่ผู้อยู่ทั้งหลังนี่ก็ทำยูทูบคือกันได้พี่น้องนี่เพิ่นบอกโปรโมทซอยแน่เพิ่นนะ ผู้ใดอยากเบิ่งแล้วก็ช่องอย่างก็ฮือ ช่องอย่างภูก็ ช่องคนในภูครับเพชรเกี่ยวกับสายอย่างฮือช่องในภูเนี่ย สายทำมาหากินนะครับเข้าไปเบิ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดอ้อยคือกันล่ะครับเนี่ย สายหากินครับแต่ว่าก็ตัดอ้อยคือกันนี่ครับเบิ่งโลพี่น้องโชว์อีกก่อน เว้าหลายแล้วลืมคำเว้าเจ้าของพี่น้องมันตื่นเต้น ไทยแต่ผู้อื่นหลายวันนี้มาไทยเจ้าของมันก็เป็นตื่นเต้นเด้พี่น้องครับ เอาเป็นว่าก็เว้าหลายมันบ่ดีเนาะพี่น้องมันตากแดดมันฮ้อน ผู้ใดมีปัญหามีอหย่างก็แลกเปลี่ยนกันเด้อพี่น้องครับเพราะว่า เทคโนโลยีซุมื้อเนาะมันบ่หยุดนิ่งแม่พี่น้องมันไปเรื่อยๆครับเขาก็มีความรู้ใดก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ บ่ถือเป็นครูเป็นอาจารย์ถือว่าเป็นมาแลกกันมาแลกความรู้กันครับ ผู้ใดอยากเฮ็ด ยูทูป กับปรึกษาได้เลยครับเด้อผู้ใดอันใดมีเรื่องอันใดสิชี้แนะหรือว่าชี้นำผมก็ แนะนำมาได้ครับ น้อมรับคำติชมทุกอย่างครับแต่ว่าอุปกรณ์บ่ดีพี่น้องช่วงนี้ ถ่ายจากโทรศัพท์เคียงเดียวมันก็ บ่ค่อยได้เอาหน้าเจ้าของลงจากน้อยเนาะ เอาสุดท้ายนี่กับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมของ ยูทูป หม่องนี่อีสานทุกท่านนะครับอยู่ดีมีความสุขกันทุกคนครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่ก็ให้มันมันกันทุกคนเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ